สมองฉับไว สมองฉับไว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับผมสวัสดีครับแม่นะครับ
อุ้ย
โอ้ย
โอ้เป็นไงคะ
<laughs> เป็นไงครับฝาแฝดนะฮะ
รู้สึกจะดูดีกว่าตัวจริงเยอะเลย
นี่เยอะแยะเลย โอ้ย
เป็นไงคะพี่โป๊ปเมื่อกี้ ของปลอม พอได้ไหมคะ
มาจากจีน
มาจากจีน งานก๊อปเกรดเอ
แล้ววันนี้นะคะเรียกว่าโหแฟนคลับนี่ติดตามกันมากันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตี 5 ตี 4
มาทำไม10 โมง มารอเหรอ อ๋อ
เขารัก
โอ
หนู้มากี่โมงนะตี 2หนูเพิ่งเที่ยวเสร็จเหรอ
10 โมงไม่ 10 โมงของวันที่25นะ
อ๋อ
เตรียมตัวมา2 วัน
2 วันแล้ว ครับอ่ะวันนี้นะครับผมเรามาเจอพี่โป๊ปนะฮะอ๋อ
ครับ
ก็
เจอตอนนี้ถามพี่โป๊ปนิดนึงครับผม
เรียกว่า ค่ะเป็นพรีเซนเตอร์กันมาอย่างยาวนานเลยเนาะ
ใช่แล้วครับผมนะฮะ
ครับก็ประมาณสัก10 กว่าปีแล้วฮะ
อ๋อค่ะ
โอ
ยาวไป
้
ยาวไปยาวไป
โอ้
ดิวต่อเลยแล้วกันนะคะ ก็
ครับผมไม่ได้เจอพี่โป๊ปมาเกือบ1
ค่ะ
ปีนะฮะพี่โป๊ปยังหล่อเหมือนเดิมเลยนะครับพี่โป๊ปมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้าง
ครับ ชมอะไรอย่างนั้นเล่าผมก็เขิน ก็
ผมเนี่ยพยายามนะครับบอกคุณหมอนะคุณหมอครับขอหน้าเหมือนพี่โป๊ปฮะคุณหมอพูดคำเดียวครับจงพอใจในสิ่งที่ตนมีอยู่
คุณหมอเทศธรรมะให้ฟังเลย
เทศให้ฟังเลยครับพี่โป๊ปมีวิธีการดูแลตัวเองยังไงบ้างครับให้หล่อ
ครับ
ค่ะ
เฟี้ยวอย่างนี้ครับ
ก็จริงๆก็พยายามแบบหัวเราะให้บ่อยๆ ไม่เครียด
ค่ะ
แล้วก็ออกกำลังกายสำคัญ
ค่ะ
แล้วก็เลือกกินอาหารที่ดี
ครับผม
แล้วก็เลี้ยงสุนัขด้วย
โอ้
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงแหละต้องเลี้ยงสัตว์ด้วย
เลี้ยงสัตว์เลี้ยงใช่ไหมฮะอ๋อ
ใช่ครับ
พูดถึงสุนัข
ครับผม
ทราบไหมคะว่าสุนัขพี่โป๊ปชื่ออะไร
ชื่ออะไรเอ่ย น้ำอะไร แล้วหนูกลัวไหมลูก โอเค เยี่ยมยอดมากโอเค test ผ่าน
รุ่นนี้ไม่กลัวอะไรทั้งนั้น นะก็อย่างที่ทราบกันนะคะว่าพี่โป๊ปเลี้ยงสุนัขชื่อน้องน้ำมนต์เนาะ
ครับผม
ฮะ
น้ำมนต์ตอนนี้อ้วนไหมคะ
สัดส่วนดีมากครับ
สัดส่วนดี
โอ้
34 24 35
มาก
โอ้โห
เดี๋ยว
นั่นน้ำมนต์หรือ
ทำ
ใช่เหรอ
ไมน้ำมนต์
ไม่ใช่
ไม่รู้ไม่เคยวัดไม่เคยวัดเหมือนกันแต่ว่าคือรู้ว่าเขาไม่อ้วนเพราะปกติหมาใหญ่เนี่ยจะมี
เอวคอดขนาดนั้น ใช่
อ่ะ
ปัญหาเรื่องข้อเรื่องอะไรอย่างเงี้ย
โอ
ค่ะ
แต่ว่าน้ำมนต์ไม่ค่อยมีครับก็
้
เพราะว่ากินอาหาร
ปกติ
SmartHeart สุด fit and firm ของเรา
ใช่ครับแล้ว
ใช่ไหมครับผม
คือช่วงเนี้ยผมให้เขากินไอ้ Smart Heart House ตัวใหม่เนี่ยคือผสมกับอาหารเม็ดด้วยอะไรเงี้ยหรืออาหารคลุกกับข้าวอะไรเงี้ยครับก็
อ๋อผสมกันเลย ครับผมใน Smart Heart ของเรานะครับของเขานะฮะมีถึง5 รสชาติเลยนะครับนี่
ค่ะ
ครับ
นะฮะแล้วจะบอกเลยครับว่าแต่รสชาตินี่อร่อยอร่อยน้องหมาชื่นชอบเลย
เราเคยลองกินเหรอฮะ
เคย
เกือบแล้วฮะเกือบแล้วเพราะมัน พอฉีกมาแล้วแบบเอ้ยน่ากิน
ไม่
อ๋
จัง
ก่
อ
แต่ห้ามใจเอาไว้
อนที่สัตว์เลี้ยงจะทานนี่คุณไว test ก่อนตลอด
test ก่อนครับจริงๆแล้วเรา test ก่อนนะฮะจริงๆทุกอย่างนี่คือประโยชน์ครบครันเลย
ครับ
ใช่
ที่ตัวใหม่เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศตอนนั้น
ก็เป็นบรรยากาศที่แบบ สนุกปนวุ่นวายนะครับเพราะว่า
เออ
ปีนี้แสดงเยอะ
ครับนักแสดง
พวก extra main จะเยอะหน่อยแล้วก็
เยอะ
ซนซนทั้งนั้นเลย
เออ
ใช่ครับแล้วกล้องก็จะพยายามเหมือนจะจับผมแต่ว่าไม่หมาเป็นตัว main หรือเปล่าแบบตัวประกอบหรือเปล่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ไม่คือสุนัขเขาน่ารักคือมีทั้ง
เออ ใช่
ค่ะ
แบบ
ใช่ครับ
พันธุ์ใหญ่พันธุ์เล็กอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็คือบางตัวก็ดื้อบางตัวก็แบบน่ารักพูดง่ายสั่งให้หมอบก็หมอบสั่งให้กระโดดมาก็กระโดด
อืม ครับ อ๋อ อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยครับก็ค่อนข้างถ่ายยากแต่ก็สนุกครับ
สนุกเพราะว่าบวก
สนุกครับมีตัวหนึ่งก็งับปากผมเหมือนกัน
ใช่
<laughs> แสดงความรักแสดงความรัก
ซนมากตัวไอ้นั่นไอ้บีเกิลอะไรตัวนั้นนะ
เออใช่ไหมฮะ
ใช่บีเกิลเขาเป็นสัตว์ที่แบบ energy เป็นพันธุ์ที่
ใช
Energy
energy สูงเราจะ
่
ใช่ครับ
ควบคุมเขาค่อนข้างยากนะคะ
แต่อย่างพี่โป๊ปน่าจะไม่ยากครับเพราะเป็นคนรักสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ก็แบบพอ
ทำไม
กัดฟันด้วย
กัดแล้วแบบ
ต้องกัดฟันอีกแล้ว
นี่ถ้าที่บ้านนี่โดนมาแล้ว
พอดื้อฮึ
แต่ว่า ทีมงานอยู่เยอะไงผมก็ต้องรักษา
เออ
ฮึ
ภาพนิดนึง
เออ
ลูก
รักษาภาพนิดนึง อันนี้จริงๆเลยนะ
พอฮึ
อันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจริง
ลูก
คือแบบต้องระหว่างแบบถ่ายอยู่ก็แบบ
ค่ะต้อง
ต้องกอดเขาไงกอดู
เอ็นด
เออ
รัก
ระหว่างภาพผมเป็นอย่างเงี้ย
รั
อันนี้ก็แบบ
ก
กัดแบบโมโหมาก
จะข่วนหน้าตลอดเวลา
จะข่วนเราอยู่นั่นแล้ว
เออ
เขาขี้เล่นไงนะคะ
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหมฮะ
เขาบอกว่าสัตว์เด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ยคุมยาก
คุมยากคุม
ใช่ไหมครับ
แต่พี่โป๊ปเอาอยู่
ยากแต่เขาก็ เอาอยู่ครับเอาอยู่ก็อย่างที่เห็นโฆษณาครับสุนัขก็แบบ
โอ้โห
ค่ะ
ทำได้ตามที่ต้องการ
ครับผมอันน่ารักแม่ในโฆษณาตัวใหม่ น่ารักกรี๊ดหน่อย เออ
คือทำอะไรก็กรี๊ดนะตอนนี้
ใช่ปะ
ล้มยังกรี๊ดเลย <laughs> นะก็พูดถึงในเรื่องของโฆษณากันไปแล้วก็คงจะได้ไหนใครได้ดูแล้วบ้าง
เออ
ร้องตามได้ไหม
ร้องได้ไหมกิน SmartHeart กิน
ร้องสิ
SmartHeart
ได้แค่นี้
ได้แค่นี้
ถ้าตัวแรกจำได้เนอะตัวแรกติดหูเนอะ
อ่า
อะไรนะ
ครับผมกิน SmartHeart
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ กินอะไรวะ
ฮะกิน SmartHeart แล้วดี
กิน Smart Heart แล้วดียังไง
กินแล้วดียังไง
สมองฉับไวหัวใจแข็งแรง
ตัวแรก ใช่อันนี้จำได้
คอนเซ็ปต์ของเรานะฮะ
อันนี้ก็ upbeat ขึ้นมานิดนึงให้ดูเป็นฮิปฮอปกิน Smart Heart
เออ เออกิน SmartHeart นี่
ก็ว่ากัน ให้เขาเติบโตสมวัยกิน Smart แต่ทุกคนไม่ได้ดูหรอกเพราะว่าตั้งใจดูพี่โป๊ปอย่างเดียว
สมวัยนี่
อ่า
แต่ผมว่าหลายๆคนที่เลี้ยงหมาก็ดูเหมือนกันใช่ไหมฮะแล้วก็ซื้อด้วยใช่ไหมครับผม
ใช่แล้วนะคะพูดถึง
น่ารักมากเลี้ยงสุนัขใช่ไหมฮะโอ้ยซื้อไปแล้ว
เห็นไหม
ไม่ทำกันบ้านเนอะ
ใครเอ่ย
เขายังคิดถึงคนเก่าอยู่
ลอง
อ๋อ
ก็ให้โอกาสคนเก่าบ้าง
จริงๆรู้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะถามคนเก่าก่อนแล้วคนใหม่ไง
ใจเย็นๆ
อ๋อโอเค
ใจเย็นๆ เคียมดาว เป็นไงบ้างครับผมตอนนี้
ก็ตอนนี้กับมิวก็ยังไม่ได้มาเจอกันอีกนะฮะ
ห่างกันสักพัก
ห่างกันสักพักก็ขอทำใจแป๊บหนึ่ง
โอ้
ก็เลยไป
ย
ตอนนี้ก็เลยเล่นละครกับน้ำตาลอยู่ครับเรื่องสะใภ้เจ้าครับผม
อ๋อครับผม
พีเรียดไหมคะ
พีเรียดครับก็ย้อนยุค ก็เป็นอะไรที่สนุกนะครับ
ค่ะ
ก็
ก็ต้องเปลี่ยนนางเอกไปเรื่อยๆเนาะ
เปลี่ยนนางเอกไปเรื่อยๆลองเข้ากับคนนั้นบ้างดูซิว่าจะ
อ่า
แล้วเรื่องจริงเปลี่ยนไหมคะ
จิ้นไหม เรื่องจริงเหรอฮะ เปลี่ยนไหม
รู้เหรอใคร ใครคะ อุ้ยตายแล้วพูดถูกใจ อยู่ในใจเสมอ
ตะกี้ 500รับหลังไมค์นะ
เข้าฝันคุณโป๊ปตลอด นะคะก็เดี๋ยวจะได้ชมกันเร็วๆนี้มีเรื่องเดียวเหรอคะตอนนี้
มีสองเรื่องครับก็มีเลือดรักทรนงด้วย
ค่ะ
อื
แต่ว่าเรื่องนั้นจะออกปีหน้า
ม โอ
สะใภ้เจ้าจะออกเร็วๆนี้ครับ
้
เนาะก็เข้มข้น
ประมาณกลางปี ครับผมเป็น
อืม
นะคะ
romantic comedy ฮะ
ไม่น่าสงสารแล้วช่วงนี้
ครับผม
ไม่จะดูเป็นผู้ชายแบบ
โอ้
โง่ๆนิดนึง
โอ้
คือแบบ อะไรอย่างนั้นแรกๆจะแบบนิดนึงใสๆแล้ว
ใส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 
ใสๆแต่ใสวัยรุ่นชอบ
พอหลังจะเริ่มฉลาดแล้วจะเริ่มฉลาดเริ่ม
วัยรุ่น วัยรุ่นชอบไหมใสๆชอบครับ
ไม่รู้ยังใสอยู่หรือเปล่านะตอนนี้
ใส
ใสเหรอ
เออ
ใสอะไรก็ไม่รู้ใสหัวใจ
เดี๋ยวนะเว
ใส่ปิ๊งเออ
ลาพี่โป๊ปพูดอะไรจะเขินกันทำไมเนี่ย เขาไม่ได้พูดถึงเธอ พูดถึงนางเอก เขินม้วนต้วนนี่เป็นแฟนคลับกันมาอย่างยาวนานเลยนะคะติดตามผลงานของคุณโป๊ปตลอดเลยแล้วเร็วๆนี้จะมีเพลงซิงเกิลอะไรให้เราได้ฟังไหมสะใภ้เจ้าร้องเองไหมคะ
เออ เออใช่ครับ
สะใภ้เจ้าเหรอ ก็จริงๆเขาก็อยากให้เราร้องนะแต่ผม
ใช่ไหม
เออ
ขอไว้ดีกว่าเพราะว่าอันที่แล้วออกมาแล้วแบบว่าคนฟังกันเยอะมากเลย
โอ้
ยอดดาวน์โหลด
ยอดดาวน์โหลดนี่คือ
ดาวน์โหลด 2 ไลค์
มันก็น้อยเกิน
อ๋อโอเค
อันนั้นน้อยไป
อันนั้นเรา
ไม่เราไม่ค่อยชอบแบบไม่ค่อยถนัดไม่ค่อยถนัด
ใช่ เราถนัดการแสดงมากกว่า
อืม
มากกว่าครับก็เลย
เนาะนะคะ
อ๋อ
อย่าพึ่งดีกว่านะฮะ
ครับผมแหมนะฮะแล้ววันนี้นะครับแฟนคลับที่เหนียวแน่นหนึบครับที่บอกนะฮะเลยต้องตอบแทนแฟนคลับด้วย เดี๋ยวสองท่านผู้โชคดีเราใช้พี่โป๊ปโทรหานะครับผมเตรียมตัวไว้เลยมือถือเปิดเสียงแล้วใช่ไหม
โทรเลยเหรอ
โทรเลยเดี๋ยวน้องนั่งหน้าน้องข้างหน้านั่งนิดนึงนะครับผมนั่งนิดนึงนะเดี๋ยวมองไม่เห็น
two three โอเค
นะครับ นี่ครับเป็นลูกค้าชาวกัมพูชาของเรานะครับตอนนี้เราก้าวสู่ AEC เรียบร้อยแล้วนะฮะ Smart Heart นะครับผม ผลิตภัณฑ์ดีๆนะครับตอบโจทย์นะฮะกับสุนัขของคุณทุกสายพันธุ์เลยนะครับ
ก็แฟนคลับที่รอผลงานผมก็ คงจะชอบแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับก็รอติดตามกันครับแล้วปีหน้าก็จะมีเรื่องรักทรนงด้วยแล้วก็ได้ข่าวแว่วๆมาว่าบอร์ดคาสจะมีละครเรื่องใหม่
ค่ะ
บุพเพสันนิวาสก็
พี่โป๊ปอย่าเพิ่งพูดไปว่าเล่นกับโยกิ
ไม่บอก
อย่าไปบอกใครอย่าไปบอกใคร
ไม่บอก รู้สึกจะเล่นเป็นคนรักษาเท้าช้างอยู่
ใช่ ไม่หนูเป็นช้าง
เอาไม่ ล้อเล่น
ช่วงเป็นตะพุ่น อ่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณปอมากๆเลยนะคะที่สละเวลาและก็เชื่อว่าปีหน้าและปีต่อๆไป
ครับ ครับ
ใช่ครับ
เราจะได้ร่วมงานกันอีกนะคะแล้วก็ขอเชิญคุณโป๊ปมามอบสิ่งดีๆรวมถึงนะคะมอบของรางวัลแบบนี้ให้กับแฟนคลับด้วยนะค
ขอบคุณครับผม
ครับ
ะ
ผม
ขอเสียงปรบมือ
ผมขอบคุณพิธีกรด้วยครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ SmartHeart ครับขอบคุณครับ
บนี่นะฮะ
ให้เดี๋ยวคุณโป๊ปไปพักผ่อนนะคะสำหรับ